คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ก็วันที่ 13 นะครับ อีกแค่ 3 วันจะถึง 16 กุมภาพันธ์ ช่วงเดือนแห่งความรักครับ เอา 10 ล่างมาฝากกันครับ สถิติ สูตรใหม่ครับ โค้งสุดท้าย ปักหลัก 10 ล่าง โอเคครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการเขียนสูตรก่อนนะครับ เราใช้หลักพันบวกหลักสิบนะครับ นี่หลักพัน นี่หลักสิบนะครับ ของรางวัลที่ 1 แล้วไปบวก 062 คงที่ครับ เพราะฉะนั้นเขียนไปเลยนะครับ หลักพันหลักสิบนะครับ ขอโทษครับ นี่ไม่หลักหน่วยไม่ใช่ หลักพันหลักสิบครับ หลักพันหลักสิบของทุกงวดนะครับ เพื่อที่จะเป็นหางวดต่อไปเราก็ใช้หลักพันหลักสิบนี่นะครับ แล้วไปบวกตัวเลขคงที่ครับ 062 โอเคนะครับ 0 6 2 0 6 2 โอเคครับ นี่คือการเขียนสูตรนะครับ วิธีเราจะได้ไปฝึกคำนวณดูลองดูครับ สถิติ 6 งวดครับ ถ้าสถิติ 6 งวดนี้เราถอยหลังไป มันก็จะเริ่มจากงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน เฟ้นหา 16 พฤศจิกายนนะครับ งวดแรกครับ หลักพันเลข 6 หลัก 10 เลข 0 ผลรวมคือเลข 6 ครับ บวกตัวเลขคงที่ครับ 062 บวก 062 นะฮะ 6 บวก 0 ได้ 6 ครับ เดินหน้าไป 6 เป็น 12 เอาเลข 2 2 บวก 2 ได้ 4 เฟ้นหา 10 ล่างครับ ออกอะไรครับ 4 6 ไม่สวยงามครับ 2 ตัวล่างเลยนะครับ แต่เลข 4 เข้า 10 ล่างครับ งวดแรกผ่านครับ งวดต่อมาครับ หลักพันครับ เลข 2 หลัก 10 เลข 6 ผลรวมคือ 8 บวกอะไรครับ 062 8 เดินหน้า 0 ได้ 8 ครับ 8 เดินหน้า 6 เป็น 14 ได้เลข 4 4 เดินหน้า 2 เป็น 6 8 4 6มางวดแรกนี้ 4 6 เข้า 2 ตัวล่างนะ งวดนี้ออกเลยครับ 1 ธันวาคม 84 ไม่สวยงามเลยนะครับ เลข 8 เข้าตำแหน่ง 10 ล่างครับ เข้า 2 ตัวล่างนะแต่ 8 ทำหน้าที่ 10 ล่างครับ 2 งวดผ่าน งวดนี้ต่อมาบวกไปเลยครับ หลักพันหลัก 10 0 บวก 9 เป็น 9 9 บวก 6 เป็น 15 ได้เลข 5 5 บวก 2 เลข 7นะเพราะว่าตัวแรกเป็น 0 นะครับ เอาตัวนั้นมาเลยบวกกันแล้วเอาหลักหน่วยมาเลย 9 5 7 ครับ ออก 70 7 ครับ เข้า 10 ล่าง 16 ธันวาคม ต่อมาจะเป็นหา 30 ธันวาคมนะครับ 1 บวก 0 ได้ 1 บวก 6 เป็น 7 7 บวก 2 เป็น 9 1 7 9 ครับ ออก19ครับ30ธันวาคม19แล้วเลข1ก็เข้า10ล่าง4งวดผ่านครับ4งวดผ่านเข้า2ตัวล่าง3งวดนะ ต่อมาครับ3บวก2เป็น5ได้เลข5 5เดินหน้า6เป็น11ได้เลข1 1บวก2เป็น3 5 1 3ครับ17มกราคมไม่น่าเชื่อออก15นะครับ1เข้า10ล่าง5งวดครับเข้า2ตัวล่างครับสูตรนี้นะ4งวดเอาละครับ สวยงามไหมครับงวดที่6เป็นอย่างไร4บวก9เป็น13ได้เลข3 3บวก6เป็น9 9บวก2เป็น11ได้เลข1 1กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล่าสุดครับ97 9เข้า10ล่าง เป็นว่า6งวดผ่านครับ ปักหลัก10ล่างนะครับ สถิติ6งวด16กุมภาพันธ์มาดูงวดที่จะถึง หลักพันครับเลข2หลัก10เลข0ผลรวมกับเลข2ครับ เดินหน้าเท่าไหร่ครับ016บวก0บวก โอ้062ครับขอโทษครับบวก062 2บวก0ได้2 2บวก6เป็น8 8บวก2เป็น10ได้เลข0รอผลครับ เป็นนั้นว่า10ล่างงวดนี้คำนวณได้เลข2เลข8เลข0ครับ ทวนอีกครั้งครับ สูตรเรานะครับหลักพันบวกหลัก10บวก062คงที่ งวดแรก1พฤศจิกายนครับ เลข4เข้า46มี46เข้า46ต่อมา8เข้า84ครับมี84พร้อมนะครับ7เข้า70 1เข้า19ครับมี19อีกต่างหาก1เข้า15มี15ด้วยนะ9เข้า97ล่าสุดนะครับ6งวดงวดที่7ลุ้นกันครับ เลข2เลข8เลข0 10ล่างครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย